สื่อวิดีโอการสอน รายวิชาพื้นฐาน วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนโดย คุณครูปทุมวดีผาศรีดา โรงเรียนจันทองเอี่ยม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูอ้อมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทย และวันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 สวยร้ายสายลับ เรื่องการคัดลายมือและการพัฒนาการเขียน จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนบอกหลักการคัดลายมือ 2. นักเรียนคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดได้ 3. นักเรียนมีมารยาทในการเขียน ให้นักเรียนพิจารณารูปแบบลายมือสองรูปแบบ นักเรียนลองดูสิคะว่า ระหว่างลายมือที่เขียนไม่สวย อ่านออกไหมคะ อ่านไม่ออกใช่ไหม มองก็ไม่ชัด ระหว่างลายมือที่ไม่สวยกับลายมือที่สวย นักเรียนคิดว่า เราจะเขียนแบบไหนดีคะ ลายมือของนักเรียน ตรงกับลายมือแบบไหนคะ นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะ หลักการคัดลายมือ ข้อที่ 1 ท่านั่ง นักเรียนต้องนั่งตัวตรง มือซ้าย หรือมือขวาวางบนสมุด ข้อศอกวางบนโต๊ะ สายตาห่างจากกระดาษประมาณ 1 ฟุต ข้อ 2 การจับดินสอหรือปากกา ต้องใช้นิ้วจับทั้งหมด 3 นิ้วคือ นิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ และนิ้วกลาง โดยดินสอจะถูกบีบไว้ระหว่างปลายนิ้วชี้ และนิ้วหัวแม่มือ โดยแท่งดินสอจะถูกวางอยู่บนข้อของนิ้วกลางค่ะ ข้อที่ 3 เขียนตัวหนังสือให้ถูกสัดส่วน ตัวอักษรเริ่มเขียนจากหัวมี2แบบคือ 1. หัวกลม 2. หัวเหลี่ยม แบบพยัญชนะ แบบหัวกลม กระทรวงศึกษาธิการ รูปแบบพยัญชนะหัวเหลี่ยม อาลักษณ์ ข้อที่ 4 วางพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ ตามตำแหน่ง ซึ่งสระทุกตัวมีตำแหน่งที่สัมพันธ์กับพยัญชนะอยู่แล้ว ข้อที่ 5 การเขียนตัวอักษรที่มีเชิงหรือมีความสูง ต้องเขียนครึ่งหนึ่งของด้านบนหรือด้านล่างตัวอักษร การพัฒนาการเขียน การเขียนข้อความหรือเรื่องราวให้ได้ผลสำเร็จตามความต้องการของผู้เขียน มีข้อควรปฏิบัติ 4 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. ขั้นวางแผนหรือเตรียมการเขียน เขียนเพื่ออะไร ใครเป็นคนอ่าน เกิดประโยชน์อะไร เขียนในลักษณะใด 2. ขั้นเขียนโครงเรื่อง ผู้เขียนเรียบเรียงความรู้ที่ได้จากการค้นคว้า และเขียนตามลำดับที่กำหนดไว้ในแผนภาพความคิด ด้วยสำนวนของตนเอง หากอ่านแล้วยังไม่เป็นที่พอใจ ก็สามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้อีก 3. ขั้นเขียนเรื่อง นำโครงเรื่องมาเขียนแล้วเพิ่มรายละเอียดให้สมบูรณ์ที่สุด 4. ขั้นตรวจสอบ ผู้เขียนควรตรวจสอบการใช้คำ สำนวนภาษา และเนื้อความว่าเขียนได้ตามที่ต้องการหรือไม่ จากนั้นปรับปรุงอีกครั้งให้เป็นงานเขียนที่สมบูรณ์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนไปแล้ว ต่อไปจะเป็นกิจกรรมนำสู่การเรียนรู้นะคะ ให้นักเรียนเขียนเรียงความด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดเรื่อง พ่อของฉัน ลงสมุด ความยาวไม่น้อยกว่า 10 บรรทัด เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ
และทั้งหมดนี้ก็คือกิจกรรมการเรียนการสอน เนื้อหาสาระทั้งหมดในวันนี้นะคะ พบกับคุณครูอ้อมใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ ขอบใจนักเรียนทุกคนที่เข้าเรียน และตั้งใจเรียนภาษาไทยนะคะ สวัสดีค่ะ